สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ที่เข้ามาติดตามช่องอีสานเรื่อยเปื่อยอยู่ในขณะนี้นะครับ ทุกคน อันนี้พามา ดูแปลงสตรอเบอรี่นะครับ ที่เคย ให้ทุกคนได้ดูครั้งหนึ่งแล้ว คือตอนที่ตัด ใหม่ๆนะครับ ประมาณ1 เดือนที่แล้วนะครับ ทุกคนนะ ตอนนี้ ทุกคนเห็นไหมครับ ต้นมันโตแล้วนะครับ อันนี้คือการปลูกที่โรงเรือนนะครับ ที่ ผมเคยถ่ายให้ทุกคนได้ดูแล้วแหละวิธีประกอบโรงเรือนเนาะที่เขาทำยังไง แล้ว อันนี้คือปลูกที่โรงเรือนนะครับ รู้สึกว่า ต้นมันจะโตมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู ต้นที่อยู่ข้างนอกเนาะ บริเวณข้างนอก เดี๋ยว ที่ไม่ได้ปลูกในโรงเรือนนะครับ คือปลูก ในที่กลางแจ้งเลยข้างนอกนะครับ ว่า ต้นมันจะประมาณไหน ทุกคนดูนะ ดูอันนี้แล้ว เนี่ยผมจะให้ดูพุ่มมัน ประมาณนี้นะครับ จะเป็นพุ่มใหญ่เลยนะฮะ แล้วผมจะให้ดูข้างนอก ว่าปลูกแบบไม่ได้ใช้โรงเรือนเนี่ย ต้นมันจะประมาณไหน อันนี้คือปลูกแค่ปีเดียวนะครับ มันจะไม่โตเท่าไหร่ แต่อันนี้มันนานแล้วครับ นี่นะครับ ทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้คือปลูก อยู่ข้างนอกนะครับ แต่อันนี้มันอาจจะปลูกหลายปีละ ประมาณ3 ปี ต้นมันอาจจะไม่โตเท่าไหร่ นี่นะครับ แต่ก็เปรียบเทียบกันได้นะครับว่าลักษณะของต้นเนาะ มันก็จะแตกต่างกันนะครับ พุ่ม ใบนั้นจะเป็นพุ่มใหญ่เลยเขียวเลยนะครับ แต่อันนี้ก็จะ ประมาณนึงเนาะ ไอ้ที่คลุมผ้าไว้นี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่า ให้มันร้อน <laughs> ให้ดินมันร้อนด้วยนะครับ แล้วมันจะได้ช่วยในการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะ เพราะว่าทุกคนก็คงจะเข้าใจนะ ที่นี่มันเป็นเขต ที่เป็น ประเทศที่เป็นประเทศที่เมืองหนาวเนาะยุโรปนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยมีแสงแดดเท่าไหร่นะครับ วันนี้จะมีแดดนะเมื่อวานก็มีแดดติดต่อกัน2 วัน วันนี้ก็เลยจะมาให้น้ำสตรอเบอรี่นะครับ ก็คือต้องรดน้ำมันเพราะว่ามันอยู่ในโรงเรือนแบบนี้นะทุกคนมันจะไม่โดนฝนเพราะที่อยู่ข้างนอกนี่ก็มีมันจะมีฝนตกอยู่ครับ แล้วจะได้น้ำฝนนะครับ แต่อันนี้คือ จะไม่มี <laughs> จะไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามีผ้าใบคลุมอยู่ ทุกคนเห็นไหมครับว่า มันจะสวยมากเลยโอ้โหพุ่มเบ้อเร่อเลยนะครับ แต่ผลผลิตนี่ ผมยังไม่รู้นะครับว่า มันจะได้ผลผลิตไหม <laughs> จะได้ลูกจะออกช่อดอก เยอะหรือเปล่านะครับ เพราะว่าดูแล้วลักษณะโอ้ใบมันจะแบบ จะงามเกินนะครับทุกคน เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ามันออกช่อดอกหรือยังนะ ยังไม่เคยดูนะครับ อ๋อนี่ไงครับทุกคน เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้จะเป็นช่อดอกนะครับ แต่ มันยังไม่บานเนาะยังเป็นช่ออยู่มันจะมีเดี๋ยวต้องดูหลายๆที่นี่ครับ นี่ทุกคน นี่ก็จะช่อดอกเหมือนกันนะครับแต่ ท่าทางจะไม่ดก <laughs> ผมดูแล้ว ท่าทางจะใบเยอะ อันนี้ก็ใช่ นี่นะครับ นี่ก็ใช่เหมือนกัน ข้างในเนี่ยก็น่าจะมีนะครับเนาะ นี่นะครับลักษณะของ ต้นสตอเบอรี่ที่ปลูกในโรงเรือนเนาะ มันจะได้รับความร้อนมากกว่าที่อยู่ข้างนอกนะครับเพราะว่าลมก็เข้ามาแค่นิดหน่อยเอง เนี่ยผมอยู่ข้างในนี่ก็รู้สึกว่าร้อนเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดน้ำแล้วทุกคน เปิดน้ำเดี๋ยวจะลองสายน้ำ ที่เป็นระบบเหมือนระบบหยดนะครับ น้ำมันจะออกตามสายเลยทุกคนคอยดูนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดน้ำก่อน แปลงนี้จะเป็นแปลงที่ปลูก มันฝรั่งนะครับวันนั้นถ้าใครดูคลิปผมติดตามผมก็คงจะเห็นว่า วิธีปลูก แต่ ถ้าใครอยากฟังเป็นคำอธิบายนะครับเดี๋ยวผมมีอีกคลิปหนึ่งอยู่ <laughs> เดี๋ยวผมจะลงใหม่ ถ้าทุกคนคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากดูอยากฟังนะครับว่าเขาปลูกกันยังไงเนาะกี่วันจะได้ผลผลิตนะครับเดี๋ยวผมเปิดน้ำก่อนครับทุกคน นะ สังเกตหญ้ากำลังขึ้นนะครับเนี่ย เริ่มโตละ เดี๋ยวสักพักก็ได้มาล้อมรั้วแถวนี้นะครับเพื่อกันไม่ให้วัวเข้ามา ทำลายต้นสตรอเบอรี่นะครับเนาะ นี่นะครับผมเปิดน้ำแล้ว น้ำก็จะออกแบบนี้นะครับทุกคน นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับมันจะออกตามสายแบบนี้นะครับ เราไม่ใช่เหมือนท่อ PE บ้านเรานะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้ผมไม่ทราบว่าที่บ้านเรามีหรือเปล่านะ แต่ผมยังไม่เคยเห็นเนาะ ถ้าทุกคนเคยเห็นแล้วก็ตามนั้นแหละครับ <laughs> มันอันนี้ผมจะเดินตามร่องไปนะครับร่อง ตามร่องสตรอเบอรี่นะให้มันไหลเรื่อยๆให้น้ำมันซึมลงข้างล่างเลยไม่ได้เปิดใส่ต้นนะครับ นี่นะครับจะออกประมาณนี้เนาะทุกคนเนี่ย ตามสายแต่พวกที่เป็นแถวสุดท้ายนี่นะครับมันไม่ค่อยจะไอ้นั่นเนาะ น้ำมันไม่แรงครับเพราะว่าน้ำมันซึมออกจากต้นสายแล้วพวกที่อยู่ปลายสายนี่คือ น้ำมันไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมอาจจะใช้วิธีแบบเปิดหัวมันเลย <laughs> ถ้ามันไหลช้านะครับเนาะ พวกนี้เป็นหญ้านะครับหญ้าที่ขึ้นยังไม่ได้ถอนเนาะนี่ครับ จะเป็นหญ้า ไม่ได้เอาที่ตัดมานะครับเนาะ ใช้มือดึงเอา อย่างนี้มันก็ไม่ตายอยู่ดีนะครับเนาะทุกคน เพราะว่ามันขาดแล้วมันก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ครับ มันจะเป็นหญ้านะครับมันไม่ใช่ต้นสตรอเบอรี่นะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นสายแถวที่4แล้วนะครับน้ำก็พอมีครับ น้ำซึมๆออกอยู่นะครับเนี่ย แถวที่4ละ จะดูแถวสุดท้ายน้ำเยอะขนาดไหนนะครับ ถ้ามันไม่เยอะเดี๋ยวผมจะเปิดสายเลย ก็จะซึมแบบนี้นะครับทุกคน โอ้อันนี้หญ้าไม่เลอะเลย ไม่ได้เอาที่ตัดมานะครับ จะเอาทางไงยาวออกได้ครับเนี่ย เบลเลอร์เบล่าเลยครับ ขึ้นไม่เกรงใจเลยนะครับเนาะ โดนอีก <laughs> โดนใบสตรอเบอรี่ อ๋อ มันก็ขึ้นมาใหม่ครับทุกคนไม่ได้ตัดถึงรากมันเนาะ เดี๋ยว มันหน้ามาทำใหม่ครับ อันนี้มาเปิดน้ำก่อนว่า น้ำมันจะ เยอะขนาดไหน แต่แปลงมันไม่เท่ากันนะครับมันจะไหลลงมาทุกคนสังเกตเนาะ ตรงนี้มันจะเป็นร่องเนาะ มันจะ slope ลงไปแล้วน้ำจะไหลไปกองกันอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมอาจจะต้องเปิดปลายมันนะครับเนาะ เพื่อ จะได้ทั่วๆกันหน่อย นี่นะครับทุกคนถ้ามันไอ้ดอกมันในเนี่ย มันบานแล้วนะครับ อาจจะต้องมีวิธีช่วยอีกอันหนึ่งคือจะทำยังไงให้มันผสมเกสรนะครับเนาะโอ้ตรงนี้น้ำเยอะครับไหลมาจากข้างบนเลยไหลมาจากตรงนู้นตรงนู้นมันจะเป็นเนินๆหน่อย ตรงนี้จะได้น้ำเยอะ น่าจะใช้วิธี <laughs> ฉีดออก นี่นะครับจะเป็นประมาณนี้นะ ผมว่ามันต้นมันพุ่มใหญ่นะครับมันสวยเนาะแต่ เรื่องผลผลิตเนี่ยเรื่อง ลูกเนี่ยจะได้ลูกเยอะหรือเปล่าครับแค่นั้นแหละ แต่เรื่องสวยงามเนี่ยสวยสวยเลยแหละ ต้นสวย นี่นะครับน้ำก็จะไหลแบบนี้เนาะแต่ตรงที่สูงก็จะไม่ได้น้ำนะทุกคน ไม่ได้จริงๆ <laughs> อ๋อ วนตาลายไปครับ ผม กล้องมัน ทำไงวะ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวเปิดไว้สักพักหนึ่งเนาะ เดี๋ยวถ้ามันติดลูกหรือ ยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้คนได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย แต่แปลงข้างนอกไม่ค่อยได้จัดการมันเท่าไหร่เลยครับตอนนี้รู้สึกว่า หญ้าจะเยอะนะครับเนาะ ทุกปีนะมีเวลาจัดการอยู่ปีนี้ยังไม่ได้จัดการมันเลยหญ้า นี่นะครับคลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับทุกคน มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะว่าต้นสตรอเบอรี่ที่เราตัดประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ต้นมันโต โตมากเลยแหละถ้าเทียบกับข้างนอกแบบนี้นะครับ ต้นมันจะโตมากเลย แล้วมาเปิดน้ำให้ทุกคนได้ดูว่า ระบบน้ำ ที่นี่เขา ใช้แบบไหน อันนี้ก็ทดลองนะครับถ้ามันไม่ดีก็ใช้สายยางเลย <laughs> ฉีดเลยครับ <laughs> เพราะว่าดอกมันยังไม่บานหรอกฉีดได้อยู่ครับอันนี้มันกำลังขึ้นแบบเป็นช่อดอกเฉยๆนะครับนะ นี่นะครับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ากดแชร์ได้จะยิ่งดีเลยครับ และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะช่องจะได้โตเนาะ จะได้ถึง 10,000 ซับเร็วๆนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ